เอาใหม่เด้อ คราวนี้สิเพิ่มความฮาให้ท้องแข็งไปเลย ณ หมู่บ้านอีสานสุดสแนนแหล่งกำเนิดตำนาน ปอบไซเบอร์ บ่แม่นปอบธรรมดาเด้อนางเด้อ ปอบตนนี้สิงอยู่กับ Facebook Live เรื่องมันเริ่มจาก ยายแหววแกเป็นแม่ค้าขายไก่ย่างออนไลน์ มื้อหนึ่งแกไลฟ์สดขายไก่ย่างตามปกติ แต่ยอดคนเบิ่ง คนดู มันน้อยคักยายแหววเลยบนบานศาลกล่าวว่า ถ้ามื้อนี้ขายดีสิถวายไก่ย่างเก้าโต ปรากฏว่า พอบนปุ๊บ ยอดคนเบิ่งพุ่งกระฉูด ขายไก่ย่างเกลี้ยงแผงภายใน ห้า นาที ยายแหววดีใจหลายแต่ลืมแก้บน คืนนั้น ยายแหววนอนหลับอยู่ดีๆ ก็ฝันว่ามีผีปอบตนหนึ่งใส่แว่นกันแดดเรแบนมาทวงไก่ย่างเก้าโต ปอบตนนั้นเว้าเสียงหล่อๆว่า ยาย ข่อยเบิ่งไลฟ์สดยายอยู่เด้อ อย่าลืมไก่ย่างข่อย ยายแหววตกใจตื่นรีบเปิด Facebook เบิ่งดู ปรากฏว่า มีคอมเมนต์ คอมเมนต์ จากผีปอบ ปอบตนนั้นคอมเมนต์ว่า ไก่ย่างอยู่ไส อยู่ที่ไหน พร้อมกับส่งสติกเกอร์ สติกเกอร์ รูปผีแลบลิ้นปลิ้นตา ยายแหววเลยรีบไปหาหมอผีหมอผีบอกว่า ปอบตนนี้มันติดโซเชียล โซเชียล หลาย ต้องแก้บนด้วยการไลฟ์สดถวายไก่ย่าง ยายแหววเลยจัดไลฟ์สดถวายไก่ย่างเก้าโต พร้อมกับเว้า พูด ว่า ขอโทษเด้อ ปอบ ยายลืม มื้อหลังสิบ่ลืมอีก ปรากฏว่า พอไลฟ์สดจบ ผีปอบก็ส่งข้อความมาทาง Messenger ว่า ขอบใจเด้อ ยาย ไก่ย่างแซ่บคัก อร่อยมาก พร้อมกับส่งสติกเกอร์ ตั้งแต่นั้นมา ยายแหววก็เลยเป็นเพื่อนกับผีปอบใน Facebook เวลาขายไก่ย่างก็สิชวนผีปอบมากินนำ ด้วยกันตลอด จบแบบ happy ending งอ happy ending บ่มีไผตาย มีแต่ม่วน สนุก ห้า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 